สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบหน้าแน่นตาแน่นกันเลยทีเดียว กับ eyeshadow palatte ใหม่ของ Urban Decay ค่ะ วันนี้มาในธีมปาร์ตี้วันเกิดค่ะ อายุครบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ เที่ยวผับได้ละ <laughs> เป็นรุ่น Limited Edition นะคะตัวนี้ เขารวบรวมเอา ยี่สิบ เฉดสีเด่นๆ ในรอบ ยี่สิบ ปีของ Urban Decay มาไว้ใน palatte เดียวเลยค่ะ โดยจะมีสีใหม่ สาม เฉด สีเข้ากับสีวินเทจ ห้า เฉด สี Exclusive จาก palatte ก่อนๆ ห้า เฉด แล้วก็สีขายดีสุดๆ อีก เจ็ด เฉดกันเลยค่ะ แถมยังมีกระจกที่บานใหญ่มากๆ โอ้ยส่องได้ทั้งหน้าทั้งตาไม่ต้องเล็งกันอีกต่อไปแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ตาชอบมากๆก็คือแปรงที่เขาให้มาพร้อมกันเนี่ย จะเป็นแปรงสองหัวนะคะ หัวเล็กกับหัวใหญ่เอาไว้ blend คือมันนุ่มมากแล้วก็มีคุณภาพดีมากๆ สามารถใช้ได้จริงอ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันค่ะ ตาใช้สกอตเทปแปะข้างตา แล้วก็เอาแป้งลงใต้ตา มันจะได้ไม่เลอะเทอะค่ะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนทาให้ทั่วเบ้าตาเลยค่ะ แล้วก็คัดเบ้านิดหน่อย ลงสีดำบริเวณหางตาค่ะ คัดเบ้าขึ้นมาด้านบน ให้นิดหน่อยแค่ หนึ่งส่วนสาม ของเบ้าตาก็พอค่ะ บริเวณกลางเปลือกตาตาลงสีม่วงเลยค่ะ เบลนให้เข้ากับสีดำที่เราลงไปเมื่อสักครู่ สีม่วงเนี่ยทำให้ดูลึกลับน่าค้นหาชอบมากเลยอะ ไอตาใช้แปรงหัวใหญ่นะคะ เบลนบริเวณด้านบนของสีที่เราลงให้มันดูฟุ้งๆค่ะ ใช้สีขาวลงบริเวณหัวตาค่ะ เบลนให้เข้ากับสีม่วงที่เราลงไปเมื่อกี้ สีขาวจะทำให้ตาเราดูสดใสขึ้นค่ะ
We're free, bound only by frozen memories.
แล้วใช้สีม่วงอันเดิมลงบริเวณขอบตาล่างเลยค่ะ
Racing all these broken dreams.
เสร็จแล้วก็ปัดแป้งที่ใต้ตาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เลิศเลิศเลิศ <laughs> เป็นไงคะ ลุคปาร์ตี้วันเกิดครบ ยี่สิบ ปีของไอตา แซ่บปะล่า <laughs> ใครสนใจก็แวะเข้าไปดูที่เคาน์เตอร์ของ Urban Decay ได้เลยค่ะ